ในนามของ คณะสงฆ์ และคณะอุบาสกอุบาสิกา ของ สำนักวัดประยุรวงศาวาส ขอแสดงความชื่นชมยินดี ต่อ ท่านพระมหาชยางกูล กุศลจิตโต ในโอกาสที่ ได้รับพระราชทาน พัดเปรียญธรรมเก้าประโยค และท่านพระมหาธีรวัฒน์อธิวัฒโน ในโอกาสที่ได้รับพระราชทานพัด เปรียญธรรมหกประโยค นำความปลื้มปีติยินดี มาสู่สำนักวัดประยุรวงศาวาส โดย ฝ่ายการศึกษา ได้ จัดพิธีต้อนรับ อย่างสมเกียรติ ภายในพระอุโบสถนี้ โดยเจ้าคณะผู้ปกครองที่ท่านสังกัด ก็ร่วมแสดงความยินดีพร้อมกับพระเถรานุเถระ และญาติโยมสาธุชน ในการนี้ พระเถระทั้งสองรูป นอกจาก ประสบความสำเร็จในการศึกษา คือได้ปริญญาบัตร ในชั้นปริญญาธรรมเก้าประโยค และประกาศนียบัตร ในชั้นปริญญาธรรมหกประโยค แล้ว ยังได้รับพระราชทาน พัด ปริญญา จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของ ทั้งสองรูป นอกจากจะประสบความสำเร็จในการศึกษา ยังถือว่า ได้รับการยกย่อง ไว้ในฐานะของ พระสงฆ์ผู้มี อิสริยฐานันดร พัดเปรียญนั้น ใช้ออกงานพิธีหลวง และถือว่า เวลารับกฐินหลวง ก็ช่างใช้พัดตามฐานานุศักดิ์ ท่านมหาชยางกูลเลื่อน ตั้งสมณศักดิ์ อีกขั้นเดียวก็เป็นเจ้าคุณแหละ ส่วน พระมหาธีรวัฒน์ คงยังไม่พอใจแค่นี้ ต้องเอาประโยคเก้าก่อน เป็นประโยคเก้าเขาจะให้ถ้าประโยคหกเขาเรียกพระครูศรี แต่ประโยคเก้าเขาเรียกเจ้าคุณศรีเลือกเอา เอาเจ้าคุณศรีดีกว่า อันนี้ เป็นทั้ง เขาเรียกว่า เกียรติยศ อันยิ่งใหญ่ เป็นเกียรติยศ อันเนื่องมาจากคุณความดีในด้านการศึกษา และได้รับ สมณศักดิ์ด้วยการพระราชทาน มันจึงมีสองสถานะ ควรแก่การยกย่องควรแก่การประกาศให้เป็นแบบอย่าง เป็นทิฏฐานุคติ และวัดประยุรวงศาวาสก็ไม่ได้บ่อยนักที่จะมีปริญญาเก้าประโยคที่สอบได้ ในสำนัก วัดประยุรวงศาวาส เพราะฉะนั้นการที่ท่านพระมหาชยางกูลมีอุตสาหะวิริยะ ทำชื่อเสียงให้สำนักนี้ ก็ควรแก่การประกาศขอบคุณท่าน ยกช่องท่านให้ปรากฏ ในมหาสมาคม พร้อมกับผู้ที่สอบไล่ได้ซึ่งเดินตาม ปฏิปทาในด้านการศึกษาต่อไป เหตุที่สถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงอุปถัมภ์เรียกว่าในพระบรมราชูปถัมภ์ ในต้นปริญญาบัตรเนี่ย อุปถัมภ์การศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกบาลีอย่างนี้ก็เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ภาระหน้าที่ของ ทั้งสองรูปไม่ใช่มีเพื่อ ตนเองเท่านั้นในการศึกษาเล่าเรียน แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ในการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ด้วยเห็นเหตุอันนี้ พระมหากษัตริย์จึงทรงอุปถัมภ์ ยกย่องพระภิกษุผู้สอบไล่ได้ ไว้ใน สมณศักดิ์ ด้านการศึกษา มีการพระราชทานพัดเปรียญ และยกย่องให้อยู่ในตำแหน่งการบริหารคณะสงฆ์ ในระดับสูง มาแต่ไหนแต่ไร ในสมัยรัชกาลที่ห้าว่างเว้นจากการสอบพระปริยัติธรรม แผนกบาลี สามปี เพราะเสด็จประพาสยุโรป พอจะจัดให้สอบใหม่ เหตุผลในการสอบก็คือ ไม่มีพระปกครองคณะสงฆ์ ว่างเว้นจากการสอบ ก็จำต้องคัดเลือกพระภิกษุผู้มีความรู้มีความสามารถ มารับภาระธุระพระศาสนา จึงจัดสอบ พระปริยัติธรรมแผนกบาลีขึ้น เหตุผลในการประกาศอันหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ ก็เหมือนกับผู้ที่เรียนบาลีเนี่ยเป็นสายตรงนะ ในการที่จะเข้ารับภาระธุระพระศาสนา ใน พระบรมราโชบายของพระมหากษัตริย์ แต่โบราณมาจนถึงปัจจุบัน รัชกาลปัจจุบันก็ทรง สืบสานรักษาและก็ต่อยอด ดังที่พระราชทาน ทุนเล่าเรียนหลวง เป็นต้น พระราชทานพัดยศในครั้งนี้อุปถัมภ์การสอบบาลีด้วยวิธีการต่างๆ เหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า เหตุห้าประการ ทำให้ ย่อมเป็นไปเพื่อการเสื่อมสูญ อันตรธาน ของพระพุทธศาสนา สัมโมสายะอันตรธานายะสังวัตตันติ เหตุห้าประการ ข้อที่หนึ่ง ภิกษุสงฆ์ไม่ศึกษาเล่าเรียนพระธรรม ธัมมังนะปริยาปุนันติ ไม่เรียนพระธรรมนี่ก็จะทำให้เสื่อมศาสนาเสื่อมแล้ว ไม่อยากจะบอกว่า ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย พออยู่ใต้การปกครองของคอมมิวนิสต์ พระพุทธศาสนาอ่อนแอมาก เขาไม่ยอมให้เรียน คำสอน ในพระไตรปิฎกสักเท่าไหร่ ตอนแรกๆเนี่ยนะ แม้แต่จะเอาตำรา นักธรรมบาลีเอาเข้าไปทอดพระป่าถวายเขาก็ยังไม่ให้เข้าเลยนะ ไม่ได้เรียนธรรมะนี่นานๆเข้าพระศาสนาอ่อนแอ พระสงฆ์เป็นหลักของ บ้านเมืองไม่ได้ กว่าจะมาตื่นรู้ตอนนี้ ก็ค่อนข้างช้า เพิ่งมาเปิดโอกาสให้พระได้ ตาสว่างเมื่อมาร่วมประชุมวิสาขบูชาโลก ว่าพระไทยนี่ไปถึงไหนแล้ว เพราะเรียนบาลีเรียนนักธรรมเรียนมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ย ทุกฝ่ายตอนนี้ก็เลยส่งพระสงฆ์มาเรียนที่ประเทศไทย เรียนบาลีตักสูตรของเราอะไรต่างๆเริ่มไฟเขียวและประเทศเพื่อนบ้าน ที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง เพราะข้อหนึ่งข้อเดียวเนี่ย ทำให้ศาสนา เรียวลง ไม่ศึกษาธรรมะ ข้อสอง ณ ยถาปริยัตตังธัมมังณปเรสังเทเสนติ ไม่แสดงธรรม ตามที่ตัวเองศึกษาเล่าเรียนมา ก็เพราะไม่ได้เล่าเรียนมาก็ไม่รู้จะเทศเรื่องอะไรไง ก็เลยไปเทศเรื่อง อื่นๆหมดยกเว้นธรรมะ สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆนอกจากจะนะโมตัสสะ ภควะโตเวลาเทศ ความนอบน้อมจงมีแด่พระพุทธเจ้าแล้ว ยังต้องแสดงความนับถือต่อท่านคาร์ลมาร์กซ์ด้วย ไม่งั้นเขาไม่ให้เทศ เคยถามอาจารย์พระมหาวิจิตรเลยนะ ตอนนั้นเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่พระสังฆราชประเทศเพื่อนบ้าน เล่าเสียตอนนี้เพราะเดี๋ยวจะลืมซะ เรื่องเก่าไม่เล่ามันจะลืม ก็เลยเล่าว่า มันกระทบอย่างนี้จริงๆเหมือนพูดเล่นแต่มันเรื่องจริง ไม่แสดงธรรม ตามที่เรียนแสดงเหมือนกันแต่ไม่รู้ไปแสดงเรื่องอะไร ศาสนามันจะอยู่ได้อย่างไร ข้อที่สาม ยะถาปริยัตตังณปเรสังวาเจนติ ไม่บอกเล่า ธรรมะที่ได้ตามที่เล่าเรียนมา ท่านก็หมายถึง วิวรติวิภัชติอุตตานีกโรตินั่นแหละ ก็คือ เปิดเผยแสดงทำให้ง่ายวิพากษ์วิจารณ์ ตีความให้พิสดารขึ้น อันนี้คือข้อที่สาม ไม่ทำอย่างนี้ศาสนาก็เสื่อมเพราะคนก็ได้แต่ท่องหัวข้อไปแต่ไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร เป็นนกแก้วนกขุนทอง ไม่ทำให้ง่ายธรรมะกลายเป็นเรื่องยาก เป็นยาขม พอจะเทศแล้วก็หนีเลยอย่างนี้ไม่ได้ ข้อสาม ข้อสี่ ยะถาปริยัตตังนะสัจ ข้อสี่นี่ก็คือณสัจชายังกโรนติไม่ท่องไม่สาธยายไม่สวด สวดมนต์ไม่ได้อะ ต่อไปคงจะเปิดเทปนะ เอ ไอ สวดแทนนะ พระไม่ไม่สวดบทยากๆแล้ว มันก็ไม่ขลังไม่น่าศรัทธาสมัยก่อนก็คือไม่สืบต่ออายุพุทธศาสนาเพราะต้องท่องพระตับพระปาติโมกข์ท่องพระไตรปิฎก และข้อที่ห้า ยะถาปริยัตตัง ธัมมังนะ อนุวิตักเกนติอนุวิจาเรนติ มนุสามนสานุเปกขันติ ต้องอ้างบาลีหน่อยเพราะพูดพูดกับพวกประโยคเก้าประโยคหกเนี่ย โยมฟังไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร ข้อ ข้อที่ห้าเนี่ย คือไม่ตรึกตรองไต่ตรอง พินิจพิจารณาเนื้อความของธรรมะ ตามที่ได้เล่าเรียนมา มนุสานุเปกขันติไม่เพ่งด้วยจิต ขบให้แตกเหมือนกับ ตีความพุทธศาสนสุภาษิตในวิชานักเทศน์ ขบธรรมะไม่ทำอีก ก็เรียกว่าสอนไปตาม ที่ท่องมาเนี่ย ญาติโยมก็รับไม่ไหว ห้าข้อนี้จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา หนึ่ง ศึกษาธรรมะ ในพระไตรปิฎกพุทธสองแสดงพุทธเทศนานะ ตามลีลาสาริกาป้อนเหยื่อข้อที่สอง ข้อที่สามบอกกล่าวช่วยกันสอนพระปริยัติธรรม เป็นภาระ สืบต่ออายุพุทธศาสนา ข้อที่สี่ ท่องสวดสาธยาย ภาษาบาลีเนี่ย และข้อที่ห้าตรึก วิจารณ์วิเคราะห์ ขบธรรมะ ทำให้ง่าย อธิบายด้วย ยกนิอ้างนิทานสาธกยกภาษิต วิจิตรอลังการแถมวิจิตรอลังการด้านภาษาเนี่ย อันนี้คือการตรึก สรุปโดยรวมแล้วภาระของ การสืบทอดพระพุทธศาสนาอยู่ที่หนึ่งการเรียนสองการเผยแผ่นั่นเอง กำลังจะบอกผู้ที่จบประโยคเก้าว่าภาระต่อไปเนี่ยก็มีสองอย่าง หนึ่งท่านจะเทศจะสอน ในข้อที่สองก็ได้ หรือข้อที่สามท่านตรึกท่านวิจัยท่านค้นคว้าต่อไปด้วยตนเองก็ได้ อย่าไปหยุด อ่านคัมภีร์ต่างๆให้มากขึ้นอรรถกถาฎีกาอะไรอ่านเข้าไปค้นคว้าเข้าไปท่านก็เป็นผู้ทรงจำพระไตรปิฎก และถ้า มันไม่มีวิธีตรึกวิธีคิด เขาเรียกว่าไม่มีระเบียบวิธีวิจัยธรรมวิธรรมวิจยะสัมโชชฌงค์เนี่ย ท่านไปสมัครเรียนปริญญาเอกเลยประโยคเก้าเขาให้เรียนปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยสงฆ์ ไม่ต้องไปเข้าห้องเรียนหรอกขอทำวิจัย เขียนวินิพนธ์ เป็นภาษาบาลีก็ได้ เป็นภาษาไทยก็ได้จบประโยคเก้าขอให้เรียนตรงเลย จะได้ไม่ค้นด้วยตนเองสเปะสปะ การเรียนอย่างนั้นมันเป็นวิธีตรึกวิธีตีความ บางทีชาวบ้านเขาไปเรียนพุทธศาสนาเนี่ยภาษาบาลีเขาสู้เราไม่ได้ท่าน แต่เขามีวิธีตรึกวิธีตีความวิธีใช้อรรถกถาฎีกา ได้มากกว่า เขาเรียกว่าเป็น research methodology เป็นวิธีทำวิธีระเบียบวิธีวิจัย เราก็ไปทำตรงนั้นเพิ่มเติมในปริญญาเอกก็ได้ไม่ต้องปริญญาโทเสียเวลาเนี่ยถามท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารเนี่ยใช้เส้นซะหน่อย เนาะ ไม่มีทุนก็ บอกมาเดี๋ยวทางวัดก็จัดให้ ส่งเสริม ส่วนผู้ได้ปริญญาหกประโยคนี้เทศอยู่แล้วนะ อาศัยเขาเรียกว่าพร้อมๆกันเนี่ยสิ่งที่ท่านได้เรียนมา แต่ว่าให้เทศตามที่เรียนมาอย่าไปร้อนวิชาด้านอื่นมากยะถาปริยัตตังธัมมังเนี่ย เทศให้มันมีหลักมีเกณฑ์มีพุทธเทศนานะ ลีลา ลีลาดีมีสาระนั่นเองแต่เรียนให้สูงๆเข้าไว้ แล้วก็จะทำให้ สืบสานรักษาพระพุทธศาสนาต่อไป ดังพระบรมราโชบายของทุกรัชกาลที่อุปถัมภ์การศึกษาพระปริยัติธรรม ดังที่ทรงพระราชทานตั้ง ปริญญาหกประโยคปริญญาเก้าประโยคปริญญาหกประโยคในวันนี้นับเป็นพระมหากรุณากรุณาธิคุณอันสูงยิ่งต่อทั้งสองรูป และถือว่าเป็นพระบรมราชูปถัมภ์อันยิ่งใหญ่ ก็ขอให้พวกเราได้ถวายพระเป็นพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่เกิดจากการศึกษาพระปริยัติธรรมและแสดงธรรมตามที่ศึกษานั้น ของพระเถระทั้งสองรูปและพระเถระในสำนักนี้ที่เป็นครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาก็ตาม ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ถวายเป็นพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขอให้ทรงเจริญพระราชสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ อันหนึ่งบุญกุศลทั้งปวงนี้จงเป็นปฏิพรให้ทั้งสองรูป เจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้นไปในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอทุกท่านที่มีมุทิตาจิตมาร่วมแสดงความยินดีนี้จงมีส่วนแห่งบุญกุศล เจริญยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ